ครั้งนี้ผมแพ้เกม ผมจำได้ครั้งนี้ผมจะตั้งใจ
<laughs> แต่ เออแต่ครั้งนี้คุณมาดูดีกว่าแต่ว่าปกติเขาจะแพ้คุณนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะแพ้คุณตลอดเลย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งนี้ยอมให้ก็ได้
ใช่ไหม เออ
ลองเต็มที่ดู
แต่ว่าต่อให้เขาจะแพ้คุณทุกอย่างแต่เขาชนะใจคุณแน่นอน ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะก่อนอื่นก่อนจะบอกกติกาเดี๋ยวพี่ให้น้องทั้งสองคนยืนตรงกลางก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ไปอยู่ฝั่งนี้อ่ะสลับฝั่ง
ถูกต้อง
สักนิดหนึ่ง เกมนี้คำต้องห้ามก็คือพี่จะมีสองชุดคำ สมมติว่าน้องวิลเลียมได้ชุดที่หนึ่ง
ครับ
น้องเอสได้ชุดที่สองพี่จะให้คนที่ได้ชุดที่หนึ่งหันมาดูคำของตัวเองก่อน เราทำยังไงก็ได้ให้อีกฝ่ายหนึ่งพี่เอสเขาพูดคำนี้ออกมา ถ้าพี่เอสพูดคำนี้ออกมาเราได้หนึ่งคะแนนทันที
ครับ
ในทางกลับกัน พี่เอสจะได้ดูหนึ่งคำที่เป็นชุดที่สองถ้าพี่เอสทำให้น้องพูดคำที่พี่เอสเห็นได้เมื่อไหร่พี่เอสเอาไปหนึ่งคะแนนเราจะเปิดคำในแต่ละชุดพร้อมๆกัน
โอเคครับ
โอเค
แต่ว่าให้หันมาดูทีละคนนะ
โอเคครับ
โอเค
ก่อนอื่นก่อนจะรู้ว่าใครได้ชุดที่หนึ่งชุดที่สองเป่ายิงฉุบกันก่อนดีกว่าคนชนะรับชุดที่หนึ่งไปเลยอ่ะพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งยิงฉุบ
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
ฉุบ ยิงฉุบอ่า น้องวิลเลียม
ชนะครับ
ชนะในการเป่ายิงฉุบแต่ยังไม่ชนะเกมนี้
อ๋อครับ
โอเคโอเค
อ่ะน้องวิลเลียมจะได้ ชุดคำชุดที่หนึ่งไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะฮะทำยังไงก็ได้ให้พี่เอสพูดคำนี้ออกมาให้ได้ถ้าพร้อมแล้วชุดที่หนึ่งของน้องวิลเลียมและคำที่หนึ่งมาครับ
ได้ ได้
มีเวลาให้สองนาทีนะในการถามกันไปถามกันมาแต่ว่าอันนี้ดูคำก่อน จำได้แล้วนะฮะจำได้แล้วทีมงานครับปิดคำได้เลยครับ น้องวิลเลียมหันกลับไปหาแฟนๆได้เลย
ครับ
คำของน้องเอสชุดที่สองถ้าพร้อมแล้วหันไปดูครับ อ่า โอ้โห น่าจะไม่ยาก อันนี้จำคำกันได้แล้วเนาะทำยังไงก็ได้ให้อีกฝั่งหนึ่งเขาพูดคำนั้นออกมาให้ได้
ครับ
โดยที่จะต้องสลับกันถามและตอบคนละหนึ่งประโยคเท่านั้นมีเวลาให้สองนาที
โอเค
โอเคเดี๋ยวให้เริ่มโดยน้องวิลเลียมก่อนเพราะได้ชุดที่หนึ่ง
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว timer จับเวลามาครับ
จำวันที่เราไปกินข้าวซอยได้เปล่า
เออ จำได้ไหมครับเวลาเวิร์นเดินนะ
จำได้ไหม
ได้
ครับอ่ะจำได้
จำจำได้ใช่ปะ
ได้
จำได้ไหม
ได้ได้อยู่แล้ว
อ่ะ
แล้ว
สลับกันถามครับตา
อ่า
ตาพี่เอสถามน้องไหมครับ
อืม
หมดเวลาครับใช่ยังพี่พี่เอสต้องถามแล้วเวลาตอนนี้ผ่านไปสามสิบวินาทีแล้ว
สบายสบายดีไหม
ปวดหัว
เอออ่ะสลับมาที่น้องวิลเลียมถามพี่เอสบ้างครับยังไม่มีใครโดนตอนนี้ยังไม่บรูม
เอ่อ ที่เราไปที่เชียงใหม่อ่ะ มีร้านไหนที่อร่อยที่สุด
ตู้กับข้าว
อ่าตู้กับข้าวอร่อยที่สุดยังไม่มียังปลอดภัยอยู่ น้องเอสถามน้องวิลเลียมกลับครับ
อันนี้
สวัสดี
บูม คำต้องห้ามของคุณคือคำว่าสวัสดีนี่ครับ คุณหันมาดูคำด้านนี้ได้เลยน้องวิลเลียม <laughs> อันยองสวัสดีเรียบร้อย
คือตอนแรกอะตอนที่พีเอสหันไปใช่ไหม
ครับ
ไปเอาคำเนี่ย ผมก็คิดว่า คือคนอื่นเขาโหโห
มันน้ำยากแน่ๆ
มันดูยากแน่ๆเลยอะซึ่งมันไม่ควรจะเป็นคำแบบสวัสดีเลย
เออคำง่ายๆ
สรุปเป็นคำว่าสวัสดี
<laughs> แต่อ่ะให้เราให้คุณลองเดาคุณเอ็กซ์คุณคิดว่าคำต้องห้ามของคุณคืออะไร
น่าจะผิด
เมื่อกี้เขามีหลุดมาแล้วหนึ่งคำด้วยนะคำนั้นแหละ
ข้าวซอยเหรอ
ยังยังไม่ใช่
ง่ายกว่านั้น
ลองเดาไหม
กินเหรอ
หรือ ยังไม่ใช่ถ้างั้น
ดินเนอร์เหรอ
ไม่ กินแล้วมันรู้สึกไง
อิ่ม
<laughs> ไม่ผิดไม่ผิด
อร่อยอร่อย
อร่อยถูกต้อง
อ่าอร่อย
นั่นคือคำต้องห้ามของคุณ
อร่อย
เขาพูดไปแล้วว่าเราไปกินอะไรที่อร่อยที่สุดคุณตอบตู้กับข้าวรอดไป
อืม
แต่ว่าเกมนี้คะแนนหนึ่งคะแนนเป็นของคุณเสียงปรบมือให้กับน้องเอสด้วยครับ หนึ่งคะแนน มา